นี้นะคะเราก็จะมาทำคอนเทนต์กับ TikTok กันนะคะคอนเทนต์ดังนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำในกระดาษนะคะที่มันเป็นเสียงแบบว่าไอ้นี่แต่เราจะไม่มีเสียงนะคะแต่ว่าเนี่ยไอ้ที่มันแต่งหน้าใน iPad แต่เราจะใช้ในกระดาษแทนนะคะเราไปเอาอุปกรณ์กันเลย เราต้องมีไม้คันเต้นบัตร ก็เอาไปแล้วอืมเอาไปเลยแต่เรามีอุปกรณ์ที่เหลือนะคะจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้อุปกรณ์แต่งหน้าอุปกรณ์แต่งนงอุปกรณ์แต่งหน้านะคะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้อง ใช้ครีม แป๊บหนึ่งนะทุกคน มันยุ่งยากมากที่จะทำอ่ะแล้วเนยก็ทำง่ายมาก แต่พอมันต้องปิวอะไรอีกเออ มันต้องปิวอ่ะเออมันต้องปิวอยู่แล้วปะ นี่อ่ะแล้วก็ครีม แล้วก็ทาหน้าน้องน้อนเลยนะคะ ทำตามเราได้เลย นะคะเราใส่ผ้าคลุมให้น้องแล้วเนาะเรานะคะก็ลากไปถึงแขนเลยเนาะ ตึกตึกตึกไปเลย ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ต่อไปเราก็จะมาทานี้ด้วยนะคะเป็นทาตัวนี้ก็จะเป็นแป้งนะคะทาแป้งเนาะทาแป้งให้หน้าน้องเนาะ อันนี้เราใช้มือเลยดีกว่า ไปเลย นี่นะคะเราก็จะใช้
อันนี้ใส่ตู้เย็นปะ
ใส่ เพราะเดี๋ยวมันขึ้นเชื้อรา ก็ทาแป้งไปนะคะทาแป้งจัดการทาแป้ง ตอนนี้นะคะมันก็จะหน้ามันๆแล้วเนาะต่อไปนะคะก็อันนี้เนี่ยถามว่าทำจากอะไรทำไมมันดูแข็งจังนะคะฟังเสียงเราไปก่อนก็คือเราเนี่ยทำมาจากครีมแล้วก็แป้งผสมกันแล้วก็ค้างคืนไว้หนึ่งคืนนะคะ ไว้หนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ แล้วก็อีกวันหนึ่งมันจะได้เนาะ แล้วเรานะคะก็ใส่ลงไปเหมือนเดิมค่ะแต่อันเนี้ยเราทา ทาทั่วตัวน้องเลยเนาะ ทาผมด้วยหมักผมหมักผมหมักผม เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ทาทาทา อืมอืมมาเลย คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะแต่ก็น่าจะดูกันได้เนาะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมา หมักผมน้องนะคะขั้นตอนแรกนะคะก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ ใช้เหมือนเดิมเหมือนทาหน้าเลยอะ แต่อันเนี้ยเราต้องทำแค่ผมนะคะ แล้วก็ไปรวมกับหน้าได้เนาะ เราก็จะทำอาจารย์เสียงให้เหมือนนะ
ไม่เอาครูส่งมาแล้วเล่นเกม
บ๊ายบายค่ะ